อามีจะอ่านให้ค่ะ
V สอง L ห้าสิบ
ไหนพี่ดูก่อนอุ๊ย
ห้าสิบ
เก่งมากลองลองภาษาไทยสิฮะ V สอง
L L ห้าสิบ
เออ V สอง L ห้าสิบครับ ดีใจด้วยครับ
ไหนคะ
อยู่ไหนกันเอ่ย ไหน
อยู่ใช่ไหม
นี่เหรอคะ
โอเค
โอ้ ดีใจด้วยค่ะ
ชิกิต้าครับ
อ๋อ อันนี้อ่านยังไงนะคะ ช่วยอ่านหน่อยได้ไหมคะ V สอง
V สอง
V สองเจ็ดหกสองหกสิบสอง
ถ้าสมมติมันไม่ใช่ตัวเลขมันคือตัวอักษรคือตัวอะไรอะ T เหรอ มี T ไหม T มีไหม
อ่าที่
T T Thailand มีไหมฮะ
ที่ อ่า V สอง
ใช่ป่ะ
T หกสิบสอง
ขออนุญาตได้ไหมฮะ ขออนุญาตโชว์ให้ดูนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวอักษรมากกว่าเนาะใช่ไหมใช่ไหม
อาจอาจจะเป็น T มากกว่า
V สอง T หกสิบสองฮะ มีไหม
ไหน
หรือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิคะมันคืออะไรคะ
จะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีฮะเนี่ย
มาแล้ว
มีแถว T ไหม
มาแล้ว
มีตัวทีไหมอ่ะ
อ่าไหมคะมี
มี มีใช่ไหมฮะ T นะ T Thailand นะ
อ่
นั่นปะ
โอเคพี่พี่ได้ฮะ
า เจอแล้วเย้
V สอง T หกสิบสองครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะพริตาต่อครับ
หนู หนูอ่านไม่ออกอ่ะ
เราต้องมาถามคนไทยเนาะ
V หนึ่ง
V หนึ่ง
U สามสิบสอง
V หนึ่ง U สามสิบสองอยู่ด้วยครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่ฮะ
อยู่นะ
นี่โบกมืออยู่ โอเค ต่อครับคุณอาสาฮะ
V หนึ่ง A ยี่สิบห้า
อยู่ไหนอยู่นี่
V หนึ่งโอ้ อุ้ย Oh my god
ดีใจด้วยนะครับ
Congratulations.
ครับ อ่า ต่อที่คุณอายอนครับ
Hey Sean, come on. What's your game?
น้อยอยู่ ปีหนึ่ง R สองสาม B ยี่สิบสอง
V หนึ่ง R ยี่สิบสามค่ะ
V หนึ่ง R ยี่สิบสาม อยู่ไหมฮะ อยู่ครับ
เย้
อ๋อ
ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจด้วยนะฮะ เหลือคุณโรล่าแล้วครับ
อ่ะ โอเค โอเค V สอง T สี่สิบห้า
V สอง T สี่สิบห้า อยู่ไหนฮะ
สี่สิบห้า
T สี่สิบห้า V สอง T สี่สิบห้า
V สอง
ยกมือนะฮะตู่ตรงนั้นครับ
เอ่อ Where are you?
ยินดีด้วยนะคะ
ยกมืออีกทีฮะ ดีใจด้วยนะครับ
อ่าโอเค Hi ดีใจด้วยค่ะ
โอเค ทุกคนครับส่งเสียงปรบมือให้กับทั้งเจ็ดท่านผู้โชคดีด้วยครับ
บักชู
เอาล่ะ และนี่คือ Lucky Seven นะครับ เราแจกของกันไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงสุดท้าย ไม่ใช่ของสาวๆนะ ของดีเจนุ้ยครับ ก่อนจะหมดช่วงของดีเจนุ้ยอยากให้น้องๆ Baby Monster ทั้ง เจ็ด คนวันนี้มามาเขาเรียกว่ามี fan meeting เป็นรอบที่ สอง แล้วเจอแฟนๆ โอ้โห เสียงดังมากๆเลย แฟนๆ Energy ดีมากๆเลยวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างฮะกับ fan meeting ในประเทศไทยที่มีด้วยกัน สอง รอบด้วยกัน มีอะไรอยากจะ